นะครับคำถามคลาสสิกครับ vibrato เขย่าสาย แบบ Blues เป็นยังไง <laughs> จริงๆมันหลากหลายมากนะครับ แต่ว่า ในความหลากหลายนั้นมันก็ไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นนะงงไหม สังเกต Blues เนี่ยมันจะมี wave คลื่นของมันที่มันเขย่ามากกว่า ลักษณะเพลงอื่นนะอย่างเช่นอันดับแรกอย่างสมมติถ้าเกิดเราเล่นเพลงทั่วไปเราอาจจะแค่นี้ หรืออาจจะ เป็นวงกลม <laughs> อะไรเงี้ยไหมพวกนี้มันจะเป็น feel เป็น feel pop feel อะไรพวกนั้น นะครับทีนี้บลูเนี่ยถ้าเราสังเกตง่ายๆคือจากการที่เขา vibrato เสียงร้องเนี่ย เขาจะไป vibrato ให้มันลึก ลึกหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันสายมันถูกดึงขึ้นเยอะประมาณหนึ่งแล้วก็กลับมา เยอะประมาณหนึ่งถ้าทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นคลื่นแต่ถ้าเกิดว่าผมขยับน้อยเนี่ย เห็นนะมันจะเป็นแค่นี้ขยับมือนิดเดียวนะเพราะมัน wave มันนิดเดียวฉะนั้นบลูมันต้องการ wave ที่มันเยอะมันจะเป็นอย่างนี้ เวลากลับตัวกลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้หน่วงมันจะมีความหน่วงเวลามันกลับสายมันกลับคืนมาเนี่ยมันจะหน่วงเวลาดันขึ้นไปแล้วก็กลับคืนมามันจะหน่วงนะครับฉะนั้นมันต้องการ space ของความเหมือนดันสายอะให้มันหน่วงให้มันเวอร์ขึ้นมานิดหนึ่งกว่าเพลงทั่วๆไปเหมือนเราร้องเพลง When you're down and out I feel real hurt มันจะ wave ฮึบฮึบมันจะดูดุมันจะดูแรงกว่า wave มันจะเขย่าสะอื้นกว่าแต่ถ้าเราแบบ when you're down and out feel real hurt เนี่ยมันจะฟังดูแบบวุบวุบมันจะไม่ค่อยบลูใช่ไหมฉะนั้นก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันเราเวลาเรา bend เราต้องทำ นะเราอาจจะต้องอาศัยการ bend แบบ อะไรที่มันแบบว่า เห็นไหมมันจะไม่ใช่แบบ มันจะ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ จุดที่สำคัญเลยฮะเวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ยให้เรา bend เลย เราอย่ากดดีดแล้วค่อย bend อย่างเช่นกดดีดแล้วค่อย bend จะเป็นนี้ bend เลยคืออย่างนี้ เห็นไหมมันจะ bend เลย แล้วกดลงไปเนี่ยให้มันเบี้ยวเลยก็คือเบี้ยวเลยคือยังไงคือสมมติถ้ากดแล้วไม่เบี้ยวแบบนี้ กดแล้วเบี้ยวคือ เห็นนะเอาใหม่ถ้าผมไต่โน้ตนะมันจะเป็นถ้าผมไต่โน้ตแบบนี้ ถ้าผมไม่ไต่โน้ตถ้าผมไม่กดเบี้ยวจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ากดให้มันถ้าผมให้มันเบี้ยวเป็น เห็นนะเอาใหม่นะ ถ้าไม่เบี้ยวจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเหมือนหมอลำไหมมันทุกคนชอบบอกปัญหาหมอลำใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ เรากดให้มันเบี้ยวเลยตั้งแต่เรากดนิ้วลงไป นะฮะ เห็นนะมันดูไม่เวลา movement ที่วิ่งแต่ละตัวมันดู Blues ทันทีเลย เพราะมันถูก มันไม่ใช่แบบ อย่างเงี้ยมันจะเป็น ทีนี้ผสมกับเขย่าสาย เห็นนะ เห็นนะ เห็นนะไม่ใช่ เนี่ยลองดูครับลอง